สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผมช่องพี่จ่าปทุมราชครับ มาพบพอกันคือเก่าครับช่วงเที่ยงๆครับพี่น้องครับ มันอยู่กับยายจอยครับยายจอยอยู่ข้างหลังงัวครับตอนนี้พี่จ่าก็อยู่นะครับบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี้ครับยายจอยนะครับ มีงัวม่านมาสามตัวครับพี่น้องครับ มีงัวม่านมาสามตัวครับนี่ครับตอนหน้าพี่น้องนะครับ ม่านหมดเลยครับ มีสามตัวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เบิ่งรายละเอียดครับว่า งัวแต่ตัวนะครับม่านจักเดือนราคาว่าเท่าไหร่ครับ เบิ่งงัวตัวแรกครับตัวนี้ครับตัวสีดำแดงตัวนี้ครับ สีแดงเข้มๆครับแดงซ้ำๆแดงมักตาแดงมักตาลสุกเนาะยายเนาะ ครับผมสีแดงๆครับตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ สีแดงเข้มๆนี่ครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ เคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นม่านได้ เจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ ท้องเจ็ดเดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันท้องครับ ผสมบามันครับผสมโตมาครับผสมโตน้ำบานครับบามันน้ำบานเนาะบามัน พอพันใหญ่ครับพี่น้องครับ ที่เขารับผสมกันเนาะตัวนี้ครับ สีปอดปอดงามสีแดงเลยครับปุ้ยครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ ยายจอยเปิดเท่าไหร่ครับนี่ครับ
เปิดห้าหมื่นแปดพัน
เพิ่นเปิดนะครับห้าหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้อยู่เด้อครับเด้อห้าหมื่นแปดพันต่อรองได้ครับ งัวตัวนี้ครับอู้เป็นงัวงามพี่น้องครับงามครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ อุ้ยขนเหียนงามๆเนาะไงเนาะ งามแห้งครับเมืองต่างครับ สีแดงครับแดงเข้มๆแดงมักตาลสุกครับหน้าตาครับ งัวลูกสองในท้องครับ สีดำแดงเนาะ
ทำแดง
อู้ยแดงมามึงสีพันครับ ห้าหมื่นแปดพันต่อรองเลยครับสำหรับงัวแม่ม่านเจ็ดเดือนนี่ครับ ม่านเจ็ดเดือนครับตัวท้องเรียบร้อยครับคลิปตัวท้องอยู่ท้ายคลิปนะครับเด้อ ประกันทองครับประกันตำนี้ครับขาทกขาถอนส่วงสุดบ่มีครับ งัวตัวนี้ครับสีงามครับสีแดงเข้มๆครับ เมืองทายามครับ อ่างทองนี่ดีถ่ายด้านหน้าครับ สีงามงามพี่น้องครับห้าหมื่นแปดพันครับงวดนี้ครับ สดๆใสๆพี่น้องครับมึงครับโอ้ยงอลูกสองในท้องครับ ตาดหลังกว้างๆเลยครับ
ดากหนาตึบเลย
<laughs> ก้นหนาตึบเลยนะโอ้ยครับหน้าตาครับ เพิ่งหน้าตามครับมึงบือลึงครับพี่น้องครับ ท้องเจ็ดเดือนครับประกันท้องครับตัวท้องเรียบร้อยพี่น้องครับ กีบเล็บกับงามครับ เบิ่งทายางเนาะ เบิ่งถ่ายครับพี่น้องครับอุ้ย หางกลมใหญ่ๆครับ หางกลมใหญ่ๆเลยนะครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จ่าเด้อนะครับ เพิ่นบ่อยากให้เขาข้างหลัง เบิ่งรายละเอียดรอบไปรอบมาพี่น้องครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้หลายครับ หาหมื่นแปดพันครับงัวม่านตัวนี้ครับ มาเบิ่งส่วนท้ายครับพี่น้องครับ เพศกับเพศสีดำครับพี่น้องครับ พ่วงหางสีดำครับนมกับสีดำครับ นมสีเต่าครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้หลายพี่น้องครับ เป็นตื่นนะเป็นตื่นอยู่ครับ
ตื่นจักหน่อย
หลาน ถ่ายหน้าๆครับตัดหลังกว้างๆพี่น้องครับ ปล่อยพนมยายจอยมันตื่นครับ งัวเพิ่งลงรถมาเมื่อกี้นะครับ ตัวแรกครับ หาหมื่นแปดพันต่อรองไหนครับโอ้ยงัวม่านตัวนี้ครับ ม่านแปะไอ้ม่านเจ็ดเดือนครับม่านเจ็ดเดือนครับเขาตื่นแล้วเงี้ยวแตกแล้วครับ มันยาน ม่านเจ็ดเดือนครับประกันทองครับประกันตำนี้ครับขาทกขาท้อนส่งสุดบ่มีครับ งัวตัวนี้ครับ โอ้ยสีครับสีงามครับพี่น้องครับอ่างทองดีครับ อ่างทองใหญ่ๆเลยนะครับ อ่ะฝนมาแล้วอาญาจอยไปตัวที่สอง ครับตัวที่สองครับตัวครับ พี่น้องครับมาเบิ่งงัวตัวที่สองครับงัวม่านครับตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับ เคยไปดูจักตัวละไง
ก็ลูกสองตัวตัวสามในท้องนี่ล่ะ
เคยไปดูละสองตัวครับตัวที่สามในท้องครับพี่น้องครับตัวสีแดงครับ สีแดงๆงามครับพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นม่านเจ็ดเดือนกว่าครับผสม ผสมหลอดมาครับตัวนี้ครับ ผสมหดตันมาครับ มีใบครับมีใบมีหลอดเนาะครับมีใบมีหลอดพี่น้องครับ ม่านเจ็ดเดือนกว่าครับ ปักกันทองครับยายจอยเปิดตัวครับตัวนี้ครับ
เปิดห้าหมื่นสามพัน
มันเปิดไปห้าหมื่นสามพันต่อรองไหนครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสามพันต่อรองไหนครับสำหรับงัวม่านตัวนี้ครับ อุ้ยหนาสื่อแห้งครับงัวสดๆใสๆพี่น้องครับสีแดงงามๆครับ อุ้ยครับมึงครับท่ายืนมาครับงามงัวตัวนี้ครับ นิสัยกระเชื่องดีครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับ ม่านเจ็ดเดือนกว่าครับอ่ะผสมตัวนี้มาครับ ผสมครับเจ้าฮุตตันครับ ผสมตัวนี้มาครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องครับ วันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบมีนาหกสี่ครับ กำหนดคลอดอ่าสี่มกราหกห้าครับพี่น้องครับปีใหม่ครับพี่น้องครับปีใหม่เลยฉลองเลยครับ
พอดีปีใหม่
ปีใหม่เอาไปฉลองเลยครับไปรุ่นรูปมันครับพี่น้องครับอุ้ย ฉลองเลยนะให้ของขวัญเจ้าของครับปีใหม่ครับพี่น้องครับ ผสมตัวพอพันธุ์ใหญ่มากครับ อุ้ยหนาสื่อหนาเลี้ยงครับห้าหมื่นสามพันต่อรองได้ครับ
ตัวรองได้แน่อยู่ดอก
อุ้ยบางสีครับพี่น้องครับ บางต่างครับต่างมือลึ่งงามครับ กีบเล็บก็งามครับ นุ่มสีเต่าครับ เคยมีลูกแล้วสองตัวนะครับ ตัวที่สามในท้องครับตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องครับ เพศเพิ่นเป็นเพศแดงผ้าดำครับนะเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ แดงผ้าดำครับนะ เพศเพิ่นเนาะ พ่วงหางสีดำครับ นมสีเต้าครับ อุ้ยอ่างทองงามงามพี่น้องครับครับ ทองใหญ่ๆนะครับทองพันลงอะเนาะ ทองลงแล้วนะครับ
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่าครับ เจ็ดเดือนกว่างวดตัวนี้ครับทองประกันทองครับ ขาทกขาถอนสวงสุดบ่มีครับ ประกันตำหนินะครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้ไล่พี่น้องครับล้อมตัวนะครับ งวดตัวนี้ไซส์ดีครับพี่น้องครับ เบิ่งนมครับ นมสีเต่าครับเบิ่งกีบเล็บครับ เบิ่งน้ำกันได้หลายพี่น้องครับ งัวตัวนี้หนาสื่อแห้งเป็นงัวงัวไทยเฮาเนี่ย เลี้ยงง่ายๆครับ ตัวบ่ใหญ่บ่น้อยครับนี่ครับ เกี่ยวเขาแล้วก็เอาไปเลี้ยงพี่น้องครับเบิ่งครับเป็นเชื่องครับ สีแดงครับแดงงามๆแดงปอดๆเลยพี่น้องครับ อืมเบิ่งต่างมัน ห้าหมื่นสามพันเอาใหญ่เนาะ
หาสามพัน
ห้าหมื่นสามพันครับต่อรองเลยนะครับ โทรมาหาแน่จอยครับสำหรับหัวทองพี่น้องครับ หัวทองไอ้โอ้ยซื้อจังไดก็บ่ขาดทุนครับ อีกอย่างหนึ่งผสมพอพันธุ์ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ผสมจงหุดตันมากครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดนะครับ ผสมวันที่ยี่สิบมีหน้าหกสี่ครับ หัวแม่ม่านพี่น้องครับมุงอ่างทองใหญ่ๆนั่นหนาตัวนี้ครับมึงครับทายืดเป็นงามพี่น้องครับ เอาไปรุ่นลูกปีใหม่ครับวันที่สี่มกราครับปีใหม่ครับ เป็นรุ่นลูกครับห้าหมื่นสามพันครับต่อรองได้นะครับ ไว้สนใจก็โทรมาหายายจอยครับสุดรอเนี่ย <laughs> โทรมาหาเพิ่นครับบ่บอกว่าเพิ่นก็ได้ครับบ่ซื้อบ่เป็นหยังมาคุยกับเพิ่นครับเพิ่นใจดีครับ สำหรับตัวที่สองครับ ผู้แข่งขาใหญ่เลยหัว อ่างทองดี
หนาดีอยู่เด้อ
หนาครับงาม ผู้แต่ละตัวใหญ่จอยนี่คัดมาครับหัวงามงามพี่น้องครับ แข้งขารูปทรงเพิ่นคัดมานี่แบบ บ่ผิดหวังครับ ตัวผุนแห้งงามตัวผุน โอ้ยครับผุนงามอยู่ยืนสะออนน้ำกันเลย ตัวนั้นเบิ่งกับสีบุ้ย ต้นห้าหมื่นแปดนะท้องเจ็ดเดือน ตัวห้าหมื่นสามครับท้องเจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้องครับ อ่ะต่อไปไปดูตัวที่สามครับอ่ะผูกไว้ก่อนเนี่ยจอยย่างก่อนนะย่างให้เพื่อนเบิ่งก่อน อ่ะย่างมือครับนะย่างมือก่อนนะ
มีสมมีถอน
ขาถูกขาถอนบ่มีครับพี่น้องครับ บ่มีนะครับ อ่ะย่างครับย่างเบิ่ง
งามบ่ายบ่ายนะ
ย่างให้อายแล้วมันท้องใหญ่นะครับ
ของไง
อ่ะเอาผูกไปก่อนครับยายจอยครับ ต่อไปเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวตัวที่สามกันครับ งัว เป็นงัวเท่าโบสถ์ครับพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ งัวตัวนี้นะครับเคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองในท้องครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นม่านได้สองเดือนกว่าครับตัวท้องเรียบร้อยครับนี่ครับใบใหญ่ๆเลยพี่น้องครับนี่ครับผสมตัวนี้มาครับ ผสมหลอดมาครับพี่น้องครับมิสเตอร์เอสเอสนะครับห้าหกแปดครับ งัวเท่าโบสนี่ครับถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ ตัวที่สองในท้องครับพี่น้องครับอุ้ยครับ งัวตีครับ
มองให้คนหลุมนึงสองสอง
ครับ เคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับตัวที่สองในท้องครับอันโดนขี่ไปเนอะครับเป็น งัวเท่าโบสครับ อ่ะเฮียจอยเปิดได้เท่าไหร่ครับนี่ครับ
เปิดสี่หมื่นสี่พัน
เพิ่นเปิดไปครับสี่หมื่นสี่พันครับงัวเท่าโบสนี่ครับ
ต่อรองได้อยู่ดอก
ต่อรองไหนครับสี่หมื่นสี่พันครับงัวม่านนี่ครับ เพจเป็นก็เป็นเพจคำๆนะครับพี่น้องครับครับเบิ่งกันได้ไล่ครับพี่น้อง นมสีเต่าครับ อู้ตัวนี้งัวตัวนี้สูงเนาะ ไอ้สูงครับ
เพิ่นก็ท้องน้อยเพิ่นพ้นหนาปานใด
มันยังท้องหน่อยอยู่ยังมันหนาไปไหนเนาะพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าได้ไล่ครับ ตรงน้อยมันท้องใหญ่ๆเป็นตะเบิ้งง่วงสิครับขอบหูสีดำครับ อ่ะรายละเอียดครับพี่น้องครับอ่ะเบิ้งรายละเอียดกันครับ เป็นจะเข้ามาหา อ่ะแผ่น เบิ้งแผ่นสมก่อนมันใหญ่ครับขออภัยพี่น้องครับอ่ะ ผสมตัวนี้มาครับ มิสเตอร์เอสเอสห้าหกแปดครับ ผสมมีใบครับมีใบมีหลอดครับ อ่ะผมปิจ้าพริกก่อนพี่น้อง มีใบมีหลอดผสมวันที่สิบแปดสิงหาหกสี่ครับ กำหนดคลอดยี่สิบเก้าพฤษภาหกห้าครับ มีใบมีหลอดครับพี่น้องครับ ผสมตัวนี้นะครับพอพันธุ์ใหญ่ๆมาครับพี่น้องครับ ว้าตัวนี้อุ้ยน่าซื้อน่าเลี้ยงครับราคาเท่าไหร่เนี่ยจอย สี่หมื่นสี่พันต่อรองได้นะครับ หัวทองครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักเท่าโบสครับ รับประกันทองครับตรวจทองเรียบร้อยนะครับเด้อ สองเดือนกว่าครับ เป็นทองสองเดือนกว่าตรวจทองเรียบร้อยคลิปตรวจทองอยู่ท้ายท้ายคลิปครับพี่น้องครับ ผสมวันที่สิบแปดสิงหาครับ หกสี่ครับนี่ครับกำหนดคลอดยี่สิบเก้าพฤษภาครับ พี่จ้าตรวจทองให้เรียบร้อยครับทั้งสามตัวครับพี่น้องครับ ตรวจทองให้เรียบร้อยทั้งสามตัวครับ เพื่อความมั่นใจพี่น้องครับซื้อไปบ่ผิดหวังครับ ถ้าเกิดงวดทองสองเดือนขึ้นนี่พี่จ้าตรวจทองให้ทุกตัวครับ ตัวไรทองก็ว่าทองครับตัวไรบ่ว่าว่าทองก็คือบ่ทองนะครับ เขาซื้อไปแล้วเขาจะบ่ผิดหวังครับ อ่าเบิ่งรายละเอียดกันได้ไล่พี่น้องครับ อ่าปลายหูมันก็ขอบหูสีดำครับ เบิ่งหน้าตาครับหน้าโหนกงามพี่น้องครับ งัวลูกสองในท้องครับ เบิ่งต่างมือลึงครับ เพิ่นอาจสิตื่นแน่พี่น้องครับเอาเบิ่งเล็บเล็บก็ดีครับกีบเล็บงามครับ เอาเบิ่งกีบเล็บเพิ่นเนาะเป็นงัวขังคอกนะครับเด้อ เอาเบิ่งกีบเล็บเพิ่นครับ มันถ่ายยางขาทกขาถอนมมีครับสวงสุดสวงจมมมีครับงอตัวนี้ครับ มันอาจติดเปื้อนขี้แน่เด้อพี่น้องครับเอาไปล้างออกเอาครับ
ขีเต็มพื้น
<laughs> ข้างล่างออกงามๆนะว่าสิสดใสกว่านี้นะครับพี่น้องครับ โดนขี่น้ำขาเพิ่นครับ อ่ามึงทายางเพิ่นเนาะ ผสมพอพันธุ์ดีมากครับตัวนี้ครับงัวทองพี่น้องครับ งัวทอง สี่หมื่นสี่พันครับงัวตัวที่สามนะครับ ในจอยมีงัวมาฝากสามตัวแม่ม่านทั้งสามตัวครับ ปูนตัวนะปุ้ยตัวนะครับ ตัวท้ายด้านหน้าครับตัวกับสีแดงครับ ม่านทั้งสามตัวเลยครับยายจอยผู้ใดสนใจนะครับ โทรมาต่อรองราคาครับกับยายจอยครับ ผู้ใดสิมาเบิ่งอยู่เถียงก็ได้ครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ทางเขากะทางน้ำมันทางปั๊มน้ำมันปตทบ้านสหกรณ์ครับพี่น้องครับ ขี่เขามาเบิ่งครับ มาต่อรองราคากับยายจอยครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสามพันครับตัวนี้ครับ ส่วนจักบาทกับยายจอย ส่วนหาหมื่นแปดพันครับทองเจ็ดเดือน ตัวนี้ก็หาหมื่นสามพันครับม่านเจ็ดเดือนกว่าครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหายายจอยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วเนาะฝนมาแล้วนะครับ พี่จ้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
นี่ครับทองครับ
ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้ทองเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับผสมโตครับ
นี่ครับผ่านครับ
ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ ผสมหุดตันมากครับนี่ครับ ผสมวันที่ยี่สิบมีนาครับ ทองเจ็ดเดือนกว่าครับ
นี่ครับผ่านครับ
ทองเนาะ ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผสมตัวนี้มากครับ ผสมสิบแปดสิงหาหกสี่ครับตัวนี้ครับว่าเท่าโบตัวนี้ครับ ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ